อุบลราชธานีเองก็มีการจัดมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมจัดเทื่อเป็นที่ที่สองแล้วนะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับพี่น้องประชาชนครับ บรรยากาศของการลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมจังหวัดอุบลราชธานีเทื่อที่สองซึ่งจัดขึ้นอยู่ที่หอประชุมไพรพยอมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีงานนี้กับมีนายชัชวาลเบญจศิริวงศ์ครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยนายธีรยุทธแก้วสิงห์รองอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนายชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบนะครับผู้ซอยรัฐมนตรีประจำกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงยุติธรรมและประชาชนพี่น้องประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมอย่างคึกคักครับ งานนี้ครับ แบ่งกลุ่มลูกหนี้ออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันนั่นก็คือกลุ่มลูกหนี้ที่มีการผ่อนชำระตามนัดนะครับก็คือจ่ายตรงบ่ผิดนัดผิดเบี้ยวนะครับ ลูกกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มลูกหนี้ที่ผิดนัดชำระหรือกลุ่มลูกหนี้ก่อนฟ้องก็คือผิดนัดชำระหนี้แต่มีโอกาสคาดว่าจะถูกฟ้องนะครับสุดท้ายครับกลุ่มลูกหนี้ที่มีการฟ้องแล้วนะครับมีคำพิพากษาหรือกลุ่มลูกหนี้หลังฟ้องนะครับซึ่งลูกหนี้แต่ละกลุ่มครับจะมีการลงทะเบียนและก็แบ่งกลุ่มตามประเภทหนี้ของเจ้าของเพื่อดำเนินการในขั้นตอนต่อไปบ่ว่าจะเป็นการปรับโครงสร้างหนี้ไกล่เกลี่ยคดีทั้งในกลุ่มก่อนฟ้องและกหลังฟ้อง ให้ดำเนินการไกล่เกลี่ยสามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว รองรับปริมาณพี่น้องประชาชนผู้ที่สนใจเดินทางมาร่วมไกล่เกลี่ยกว่า สามพัน คนได้อย่างเพียงพอ สำหรับโครงการมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมจังหวัดอุบลราชธานีนี่นะครับอย่างที่บอกไปจัดเป็นเทื่อที่สองเนื่องจากการจัดงานเทื่อแรกในช่วงของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาบอกว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากครับสามารถไกล่เกลี่ยหนี้สินให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของอุบลราชธานีได้สำเร็จถึงร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสาม ซึ่งลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนได้กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทปลดภาระค้ำประกันได้ถึง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ รายคาดว่าในเทื่อนี้ครับมีผู้สนใจเข้ามาไกล่เกลี่ยหนี้หลายขึ้นกว่ารอบที่แล้วนะครับ สำหรับพี่น้องประชาชนที่สนใจครับสามารถติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพและก็กรมบังคับคดี หรือติดต่อสายด่วนกระทรวงยุติธรรมที่สายด่วนครับหนึ่ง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 กดเจ็ดเจ็ดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยังมีเสียงนะครับของพี่น้องประชาชนที่มารับบริการในมหกรรมเทื่อนี้นะครับไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ
เหลืออยู่สามแสน สามแสนห้าหมื่นกว่าบาทครับ
แสดงยังไม่เคยใช้เลย
ครับ
เพราะอะไร
ด้วยสภาวะเศรษฐกิจและช่วงโควิดด้วยครับ
อ๋อ ดีไหม
ดีครับเพราะว่าก็อยากเชิญชวนผู้ที่เป็นหนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นโครงการที่ดีครับเพราะเราเราอยู่ในระบบเราก็คงดีขึ้นนะครับ ดีกว่าจะไปกู้หนี้นอกระบบเข้ามา มามาเสียตรงนี้ครับ